สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้ฮะมีอัปเดตล่าสุดฟีเจอร์ล่าสุดของ Google Earth ครับผม Google Earth 5ได้ปล่อยฟีเจอร์ล่าสุดมาครับให้คนหลายๆ คนได้กลับไปย้อนดูอดีตของตัวเองครับผมแต่เป็นอดีตในเรื่องของสถานที่ต่างๆนะฮะอันดับแรกให้คุณผู้ชมทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Google Earth ตรงนี้เข้ามาก่อนเลยครับทำการล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยฮะจากนั้นเปิดขึ้นมาครับผมเราจะพบว่าฟีเจอร์ใหม่ของ Google Earth ตรงนี้ครับผมมีความสำคัญมากๆเลยสำหรับใครที่อยากจะเห็นโลกในอดีตนะฮะแต่ว่าเป็นอดีตเมื่อ 37 ปีที่ผ่านมาเท่านั้นครับเนื่องจากว่า Google Earth ฮะได้ทำให้เราสามารถจะดูภาพถ่ายย้อนหลังแบบ Time Lapse ของโลกที่เปลี่ยนไปหรือสถานที่ที่เปลี่ยนไปครับย้อนหลังที่ถึง 37 ปีฮะเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1984 ถึง 2020 หรือ 2527 ถึง 2563 ฮะโดยการใช้ภาพทั้งหมดถึง 27 ล้านภาพครับเป็นไฟล์วิดีโอที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์คือมีขนาดใหญ่ถึง 4.4 ล้านเทราพิกเซลกันเลยครับแต่อาจจะมีไม่ชัดบ้างเนาะทีนี้เราลองมาดูครับว่ามันมีอะไรบ้างฮะเราอาจจะลองมาดูเม็กซิโกนิดนึงครับผมขยายเม็กซิโกขึ้นมาว่าณปัจจุบันนี้เราเห็นเม็กซิโกเขาเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าเราก็อยากจะเข้าไปดูว่าเฮ้ย เมื่อก่อนสภาพที่นี่มันเป็นอะไรยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับเราก็สามารถทำได้ง่ายๆครับผมพอดูตรงนี้นะเรามาแตะตรงเครื่องหมายนี้ก็ได้ครับเขายังไม่ได้มีเครื่องมือให้เราเลือกเต็มที่นะเราต้องมาเลือกแตะที่เครื่องหมายตรงนี้ก็ได้ครับเจ้าเครื่องหมายที่เป็นแว่นขยายนี่แหละฮะพอแตะเข้าไปนะครับผมเราจะเจอนี่ฮะตรงที่เปลี่ยนขึ้นมาเลยฮะตรงที่ขึ้นมาปรากฏในหน้าแรกนะครับก็บอกว่าโลกของเรากำลังเปลี่ยนไปนะเข้ามาดูการเปลี่ยนแปลงของโลกด้วยฝีมือมนุษย์สิตรงนี้ฮะย้อนหลังถึง37 ปีครับพอเราแตะเข้ามาฮะเมื่อเราแตะเข้ามาครับเราต้องมาทำการค้นหาอีกรอบนึงนะฮะคุณผู้ชมครับผมมันจะมีเครื่องมือให้คุณผู้ชมสังเกตนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้ก่อนเนาะมันจะมีเครื่องมือตรงนี้ฮะนี่ครับผมเราสามารถที่จะหยุดหรือ play ภาพตรงนี้ได้ซึ่งเวลาที่เรา play ภาพไปนะครับเจ้าปีต่างๆพวกนี้มันก็จะทำการเลื่อนไหลไปตาม step ของมันแหละซึ่งแรกๆนะภาพมันจะไม่ชัดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะมันต้องทำการดาวน์โหลดภาพมาก่อนภาพตั้งแต่37 ปีที่แล้วคุณผู้ชมดาวน์โหลดมาก่อนนะฮะแต่หากต้องการจะหยุดนะก็ให้มาคลิกตรง Time Lapse ตรงนี้ก็ได้ฮะมันจะเห็นภาพที่ชัดขึ้นครับผมนะตรงนั้นหรือจะมาคลิกหยุดตรงนี้ก็ได้ฮะแต่ผมแนะนำให้หยุดตรง Time Lapse นี้ไว้ก่อนนะทีนี้ฮะเราหยุดก่อนนะและเราจะค้นหาครับเราจะค้นหาประเทศไทยก็ได้ครับผมคุณผู้ชมฮะแล้วอยู่ตรงนี้ฮะเราก็ลองหาซิบ้านฉันอยู่ไหนนะบ้านฉันอยู่ไหนนะลองมาหานิดนึงแล้วกันครับผมเอาไทยแลนด์เราอยู่ไหนจ้ามาหาไทยแลนด์ซิสมมุตินะฮะบ้านผมอยู่ไหนแล้วกันอยู่เมืองพัทยาแล้วกันอยู่เมืองพัทยาผมอยากจะดูนะฮะว่าเมืองพัทยาเนี่ยเมื่อ37 ปีที่แล้วอ่ะมันเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็มารอดูตรงนี้ฮะจากนั้นเรากด play ไปเลยฮะคุณผู้ชมฮะเรารอให้ภาพชัดก่อนก็ได้แต่ต้องบอกก่อนว่าบางทีภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะ อ่ะเราลองมากด play ดูนะครับว่าเมืองพัทยาเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างเมื่อ 37 ปีที่แล้วครับเราก็ปล่อยให้เขา play ไปเลยฮะคุณผู้ชมครับผมเราอยากหยุดตรงไหนครับเราก็หยุดฮะหยุดดูตรงนี้นิดนึงฮะคุณผู้ชมก็สามารถจะเห็นได้นะเราจะหยุดเจ้า time lapse ตรงนี้ก็ได้เพื่อให้เห็นภาพณปัจจุบันครับผมเราก็ดูฮะจะขยายออกมาแค่ไหนก็ได้ครับเพียงแต่ว่าภาพในช่วงแรกมันจะไม่ชัดนะคุณผู้ชมฮะเราต้องให้เวลาเขาดาวน์โหลดนิดนึงครับคุณผู้ชมครับก็ต้องดาวน์โหลดภาพต่างๆขึ้นมาก่อนนะฮะมันจะไม่ค่อยชัดครับผมเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตแล้วก็ระบบของโทรศัพท์มือถือคุณผู้ชมด้วยครับว่ามันจะมีความชัดเจนมากน้อยเพียงไรครับมันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าเฮ้ยเราจะจาก back to future อะไรแบบนี้ฮะย้อนกลับไปดูเฮ้ยเมื่อก่อนบ้านฉันอยู่ตรงนี้นะมีแต่ทุ่งนานะทุกวันนี้มาอีแต่อาบอบนวดมีแต่อะไรแบบนี้ไปหมดเลยเราก็สามารถไปย้อนหลังได้ครับเฮ้ยเราเคยปีนต้นไม้ที่นี่นะเมื่อก่อนมีแต่ทุ่งนาตอนนี้ก็เป็นบาร์ไปหมดเลยเป็นนู่นนี่นั่นไปหมดเลยฮะมาเสียตรงที่ว่า ภาพที่มันอยู่ในอดีตเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่เราก็สามารถที่จะหยุดนะฮะปล่อยให้เขาดาวน์โหลดนิดนึงแล้วอาจจะดูย้อนหลังกลับไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้แบบ time lapse ครับคุณผู้ชมฮะเนี่ยข้อเสียมันเป็นแบบนี้ตอนนี้มันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ฮะให้เวลามันนิดนึงหรือว่าลองย้อนกลับมาดูในส่วนบางส่วนที่มันชัดเจนเพิ่มมากขึ้นก็ได้ครับดูได้คร่าวๆแบบนี้ฮะและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ